สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้าๆนักตกปลา สำหรับวันนี้นะครับผมเขยสกลคนทำมาหากินนะครับผม ก็ได้มีโอกาสนะครับผมหลังจากที่ไม่ได้ออกหมายนะครับ มีโอกาสมาบอกเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้ สำหรับน้าๆท่านไหนที่ตกปลาเขื่อนปลาอ่างเก็บน้ำอะไรที่ คิดว่ามันมีสวะนะครับผมอุปสรรคเยอะๆอุปสรรคพวกหญ้าพวกสวะพวกอะไรในใต้น้ำตอนะครับผม ถ้าเราใส่ดวงเบ็ดไป2ดวงนี้โอกาสที่มันจะติดตอก็เยอะ สำหรับส่วนมากก็ จะใช้เบ็ดดวงเดียวกันนะครับผม แต่สำหรับเขยสกลวันนี้ก็จะมาเผยวิธี ใช้ ดวงเบ็ด2ดวงนะครับผมโดยที่ เป็นเคล็ดลับ ขั้นสุดยอดเลยก็ว่าได้นะครับผม ผมคิดว่าน้าๆจะยังไม่มีใครใช้กันนะครับแบบนี้ สำหรับวิธีการใช้ก็ มันจะเก็บในตัวนะครับ เป็น เบ็ดวิ่งในตะกร้อนะครับผม ก็ไปดูวิธีการทำกันได้นะครับผมแล้วก็อุปกรณ์ที่เตรียมจะมีอะไรบ้างก็ไปดูกันครับผม ก็สำหรับอุปกรณ์นะครับผม ที่ต้องใช้ก็มีประมาณนี้นะครับผม โอเคไปดูวิธีการทำกันครับผม ก็โอเคครับมาดูวิธีการประกอบกันเลยครับผม สำหรับผมจะถนัดวิธีนี้นะครับผมวิธีมัดเบ็ดก็แล้วแต่นะ สะดวกนะครับผม นี่นะครับผม ก็ PE นะครับผม นี่ทบไว้อย่างนี้นะครับผม ก็จะ ทาบนะครับผมแล้วก็บีบไว้ ปลายสายที่เราพับนะครับผมก็เอามาพันนะครับผม พันใส่ นี้นะครับผม ก็สำหรับผมก็พันประมาณ6รอบนะครับผม 6รอบ พันปุ๊บแล้วก็บีบตูดไว้นะครับผม มีห่วงตรงปลายตรงนี้นะครับผม นี่นะครับที่เรา บีบไว้เมื่อกี้ แล้วก็ปลายสายนะครับผมสอดเข้าไป สอดเข้าไป แล้วก็ดึงขึ้นนะครับผม แล้วก็ดึงเส้นที่อยู่ เส้นเมนมันนะครับเส้นหลักนี้แล้วก็ดึงลงดึงลงนะครับผม มันจะรัดเข้านะครับ นี่นะครับผม นี่มันจะรัดเข้านะครับ นี่มันจะได้แบบนี้ครับ นี่นะครับ โอเคมาดูสำหรับ เคล็ดเล็กๆน้อยๆนะครับผม มาแชร์บอกต่อกันนะครับนะ สำหรับนะท่านไหนที่ มัด ไม่เหมือนผมก็สามารถเอาไปลองได้นะครับผม เวลามัดเบ็ด ของผมจะ เอาสายอยู่ข้างในนะครับผมอยู่ข้างในเบ็ดนี่นะครับผม สังเกตนะครับตรงนี้นะครับผมสายอยู่ข้างในนะครับ เพราะอะไรถึงอยู่ข้างในนะครับ สังเกตนะครับเวลาที่ ผมบีบตัวไว้เวลาที่เราวัดนะครับผม เราดึงไปสายฝั่งนี้นะครับเนี่ย เวลาที่เราวัด เบ็ดมันจะคว่ำลงนะครับนี่มันจะคว่ำลงนะครับสังเกต นะสังเกตนะครับ เวลาวัดมันจะคว่ำลงแบบนี้นะครับมันจะเกาะนี่คือมันจะเกาะปากปลานะครับ นี่ วัดปุ๊บมันจะเกาะลงนะครับผม วัดปุ๊บมันจะเกาะลงแบบนี้นะครับ แต่ถ้าน้าท่านไหนที่ เอาสายเนี่ยไว้ข้างบนนะครับสาย PE เนี่ย นี่นะครับเอาไว้ข้างบนนะครับตรงนี้คือหลังเบ็ด เอาไว้หลังดวงเบ็ดนะครับทีนี้ มาสังเกตเวลาที่เราวัดนะครับผมจะบีบตรงนี้ไว้ เวลาที่เราวัด เบ็ดมันจะคว่ำขึ้นอย่างนี้มันจะหงายขึ้นนะครับมันจะไม่เกาะลงนะครับ นะสังเกตนะครับ เวลาที่เราวัดนะครับนึบ มันจะดีดขึ้นนะครับมันไม่เกาะ ทำไมถึงเวลาที่เราวัดนะครับปลามันไม่ติดนะครับผมนี่ก็คือเคล็ดลับน้อยๆนะครับ แชร์บอกต่อๆกันนะครับผม นี่เวลาที่เราเอาไว้หลังเบ็ดนะครับเวลาที่เราวัด เบ็ดมันยังขึ้นแบบนี้มันจะไม่เกาะปากปลานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเวลาที่เอาไว้ข้างล่างนะครับ นี่คือ สายไว้ข้างล่างแล้วนะครับนี่ใต้ข้างในเบ็ดนะครับ นี่หลังเบ็ด นี่ไว้ข้างในเบ็ดนะครับ เวลาที่เราวัดนะครับนะสังเกตนะครับ เวลาที่เราวัด เบ็ดมันจะเกาะลงนะครับมันจะคว่ำลงมันจะเกาะปากปลานะครับ เนี่ยนะครับ นี่นะครับมันจะเกาะปากปลานะครับ นี่นะครับ ก็นี่ก็คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับบอกต่อๆกันไป โอเคครับผมไป มัดต่ออีกครับผม ขั้นตอนหนึ่ง ตัดยาวๆไว้ก่อนเผื่อไว้ก่อนนะครับ มันจะได้มาแบบนี้เอาอีกมาอีกดวงหนึ่งนะครับ ดวงนึงก็มัดเหมือนกันนะครับนะ เหมือนกับดวงแรกนะครับ โอเคเดี๋ยวสอดเข้าไปตะกร้อก่อน ก็สังเกตรูตะกร้อนะครับ ก็สอดเข้าไปก่อนครับ สอดเข้าไปนะครับ สอดเข้าไป โอเคปั๊บมันจะมาแบบนี้แล้วนะครับผม นี่คือเราสอดเข้ามาแล้ว โอเคมาอีกข้างหนึ่งครับผม ก็เผื่อไม่ต้องให้ยาวนะครับผม จาก ตะกร้อก็ ไม่ให้เกิน ของผมก็จะใช้อยู่ประมาณ4 เซนนะครับ3 เซน3 เซน4 เซนนะครับ อย่าให้ห่างตะกร้อมากนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ที่ผมใช้นะครับ โอเคไปมัดอีกข้างหนึ่งครับ นะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับ พับมา ปึ๊บแบบนี้นะครับผม ทาบเข้าไป ทาบเข้าไปแล้วก็บีบไว้นะครับ แล้วก็หมุนเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมก็6 รอบเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับก็จะเหลือ ฝั่งนี้จะเป็นรูไว้นะครับแล้วก็สอดเข้าไป ก็นี่นะครับสอดเข้ามาแล้วก็ดึงเหมือนเดิมนะครับผม ดึงฝั่งสายเมแล้วก็จะเข้าไปรัด นี้นะครับ สายก็เอาไว้ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับ ดึง ก็จะแน่นนะครับ สำหรับที่เหลือก็ค่อยเอาไฟแช็ก จุดออกนะครับปลายสายที่มันเหลือเนี่ย โอเคมันก็จะมาได้แบบนี้นะครับผม นี่นะครับนะ จะมาได้แบบนี้ มันก็จะทำหน้าที่วิ่งวิ่งในตะกร้อนะครับ นี่นะครับ มันจะวิ่งในตะกร้อ ก็โอเคไปดูขั้นตอนต่อไปครับผม ก็โอเคครับสายนี้จะมาจาก ปลายเบ็ดเรานะครับสายนี้ นะครับ ก็มาสอดเข้าตะกร้อนะครับผม สอดเข้าไปในตะกร้อนะครับ นี่ก็จะออกมาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะล็อก ด้วยลูกหมุนนะครับลูกหมุน ที่เราสอดเข้ามาเนี่ยผมจะล็อกไว้ด้วยลูกหมุนนะครับ เราต้องใส่ นี่ลูกปัดเข้าไปก่อนครับ นี่มันก็จะมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ สายท้ายก็จะเป็นลูกหมุนนะครับ ลูกหมุนที่ผมตัดออกครึ่งหนึ่งนะครับลูกหมุนเนี่ยตัดออกครึ่งหนึ่ง นี่นะครับ ผมตัดออกครึ่งหนึ่งแล้วก็เอามามัดเลยนะครับผม มัดก็มัดเหมือนกับที่เรามัดเบ็ดเลยนะครับผม เหมือนกันเลย ทีนี้ปุ๊บแล้วก็บีบไว้ แล้วก็สอดเข้ามาหน่อยนึง แบบนี้นะครับซ้อมหน่อยนึงก็บีบไว้เหมือนเดิมครับ แล้วก็เอาปลายสายพันเหมือนกันครับเหมือนกัน นี่นะครับพัน ก็5-6 รอบเหมือนกันครับนี่แล้วก็เหลืออีกฝั่งนี้ที่เป็นบ่วง แล้วก็สอดเข้าไปเหมือนเดิมครับ ขออนุญาตนะครับมันจะกัดรัดไว้ก่อน นี่ก็จะได้นะครับ แบบนี้นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับทีนี้ นี่นะครับผม หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับผม โอเคไปดูอีกขั้นตอนครับขั้นตอนสุดท้ายแล้วสำหรับสายหน้า ผมจะตัดออกมัดก่อนนะครับ โอเคครับนี่ ต่อไปก็จะใส่ลูกหมุนนะครับสายหน้าก็จะจบ สายหน้านี่ก็แล้วแต่นะชอบนะครับนะท่านไหนชอบแบบ ยาวแบบสั้นของผมก็จะประมาณ ไม่เกิน10 เซนนะครับ นี่ก็จะใส่ลูกหมุน ปื๊ดเข้ามา นี่นะครับ ไม่เอาเยอะนะครับไม่เกิน10 เซน ประมาณนี้นะครับ ก็โอเคก็มัดเหมือนกับเบ็ดครับผม บีบไว้ ก็บีบไว้นะครับผมแล้วก็ ปลายสายพันเหมือนเดิมครับ6 รอบ 7 รอบก็แล้วแต่นะครับผมแต่เอาเยอะๆไว้ก่อนสัก 4-5 รอบอย่างน้อยนะครับ ปลายสายก็สอดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกัดดึงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับสายหน้าสำหรับตะกร้อวิ่งผมนะครับสไตล์ของผม นี่นะครับนะ นี่นะครับสังเกต อันนี้คือสายมาจากปลายเบ็ดนะครับ อันนี้คือตะกร้อนะครับผม สำหรับ ทำไมผมต้องใช้ตะกร้อวิ่งแบบนี้นะครับ เวลาลงเขื่อนนะครับ ก็สังเกตนะครับเวลาปลากินนะครับ นี่นะครับนะ เวลาปลากิน ถ้าคือว่ามันกินดวงท้ายนะครับผมกินดวงสุดท้าย มันกินปุ๊บเวลาเราวัดเบ็ดอีกข้างหน้าตัวข้างหน้ามันจะเข้ามาเก็บนะครับผม มันจะเข้ามาเก็บในตะกร้อนะครับ โอกาสที่มันจะไปพันกับตอหรือว่าหญ้าหรืออะไรที่เป็นสวะข้างล่างก็น้อยนะครับนะ สมมติว่ามันกิน ดวงข้างหน้านะครับ นี่นะครับ สมมติว่ามันกินดวงข้างหน้า ปุ๊บ มันก็จะเข้ามาเก็บเหมือนกันครับเนี่ยมันจะเข้ามาเก็บ มันจะเข้ามาเก็บในตะกร้อนะครับ นี่ก็โอกาสที่จะไปพันตอก็ แทบจะไม่มีนะครับมีก็น้อยนะครับผม อย่างนี้ได้เพราะอะไรครับเพราะว่ามันจะเพิ่มโอกาสนะครับ เพิ่มโอกาส สำหรับปลากินเบ็ดนะครับ ถ้าเราใส่ดวงเดียวก็โอกาส ที่จะติดก็ โอกาสที่ปลาจะเห็นโฟมที่จะติดก็น้อยนะครับ แต่ถ้านี้เราใส่ไปสอง ถ้ามันกินมันก็เข้ามาเก็บอีกดวงหนึ่งมันก็โอกาสเกาะมันก็น้อย นะครับนี่คือเคล็ดลับง่ายๆนะครับ สำหรับ เขยสกลใช้อยู่นะครับ สำหรับสายนี้ก็ใช้ PE นะครับแต่นี้ผมเอาทำให้ดูก่อนผมใช้เป็นสายลีดนะครับ สายหน้านี่ก็แนะนำให้เป็นสายลีดนะครับสาย PE เอาที่ให้มัน โหลดเยอะๆหน่อยนะครับ สัก10กว่าเกือบ20ยิ่งดีนะครับสายหน้า ก็โอเคครับนะ ก็มีแค่นี้แหละครับผมเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆสำหรับสายหน้า เอาไว้ตกตามเขื่อนนะครับ สายหน้าเอาไว้ตกตามเขื่อน เนี่ยนะครับ นี่นะครับนะ ตกตามเขื่อนได้สบายเพิ่มโอกาส โอเคครับ สำหรับน้าๆท่านไหนที่รับชมแล้วนะครับ ถือว่าได้ความรู้ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ก็รอดูว่าเขยสกลจะไปลงบ่อไหนนะครับ ก็ วางแผนอยู่นะครับวางแผนอยู่วันหยุดก็น้อยช่วงนี้นะครับ ก็เลยหาโอกาสเคล็ดลับน้อยๆมาบอกกันสำหรับวิธีการผูกเบ็ดนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เขยสกลก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ